กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกับ FPGamer อีกครั้งครับผมกับ Naruto Ultimate Storm Ninja นะผม มาหลังจากที่ part ที่แล้วนะผม เราจะมาเริ่มกันต่อนะฮะ อันนี้น่าจะคุยที่นี่แป๊บนึงนะฮะ หลังจากที่เรา เล่นภารกิจของ 3 อันที่ผ่านมาแล้วนะฮะอันนี้จะเป็นอันสุดท้ายละเท่าที่ดูนะฮะ น่าจะสู้กับอาซึมะที่คืนชีพมานะผม ลุยดีครับรออะไร หลังจากที่ภาคที่แล้วเรา เสียอาซึมะไปอย่างเศร้าสร้อยนะครับผมภาคนี้เราจะกลับมาดวลกับเขาใน ฐานะศัตรูบ้างนะฮะ
金閣銀閣を抑えるまではうまくいったが、
ในคาถาสัมภเวสีคืนชีพครับผม แต่ว่าเขาก็
まだまだ敵の数が多い。
เหมือนจะยังแบบจำเรื่องราวต่างๆได้นะครับแต่แค่ควบคุมตัวเองไม่ได้
白いやつはまだいい。江戸転生された忍びが厄介だ。
ฝั่งนี้นี่จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ยังเหลือพวก
奴らをどうにかしないと。
ลูกสมุนอยู่เยอะอยู่
勝機は。
すまん、待たせた。
สองคนนี้มาแล้วนะฮะ จากที่อยู่เกาะนารูโตะ
ここの戦いが最も激しいと連絡を受けた。
ที่ฝึกวิชากันนะฮะ
第二部隊の
โอเคข้ามไปเลยเสียเวลา ใครจะเป็นคู่ต่อสู้นี่ครับ
どうした？
เป็นลูกทีมครับผมมาเจอกับอาจารย์นะผม
動きが遅いぞ長司。なんでこんなことになっちゃったんだよ。しっかりしろ。覚悟決めたんじゃねえのか。
ทีม5 ต้องมาเจอกับอาจารย์ตัวเองนะฮะ
私たちがやらないと他の人たちがやられちゃうのよ。
ลืมบอก part ที่แล้วเนี่ยเราเสียเสี
分かってるけど、
ยงในการเขาเรียกอะไรเสียงบรรยายของวิดีโอหายไปนะครับแต่ไม่เป็นไร
相手はアスマ先生なんだよ。
今の俺は敵でしかない。
ภาคนี้ part นี้เรากลับมาแล้วนะ
死んでる人間だ。
ครับเจอกับอาซึมะครับผม
容赦はいらん。
มาครับ อาซึมะเหมือนจะบอกว่าอย่าลังเลนะผมจัดการได้เขาตายไปแล้วนะฮะ เป็นแค่ร่างที่ไร้เขาเรียกอะไรความรู้สึกนะฮะ ตายไปแล้วอ่ะ มาครับลุย ปะทะอาซึมะครับผม ชิกามารุนะฮะลุยครับ
戦闘開始。
ไป หางเงา ไม่เป็นไรเรามี3คน
全力であんたを止める。
โรจิ
ダメだ、僕にはできっこないよ。
ไม่โจมตีด้วย
アスマ先生を相手に
ทำไมไม่โจมตีเราวะ
ことなんて。
เขาไม่ได้เป็นอาจารย์ของเรา เรียกมาแต่ไม่ช่วยเฮียเรียกมาทำไมวะเนี่ย
じゃねえはずだろ。
ลองอิโนะ
今は守る側だ。
เฮียเรียกมาป้องกันได้
アスマに己のこと殺させる気か。
ได้ไม่ได้ แต่ชิกามารุครับโจมตี
私たちアスマ先生と一緒に修行して多くの思いを
ไม่เป็นไรตีคนเดียวก็ได้
だからあんたの気持ちもわかる。
ถือซะว่า1 ต่อ 1นะฮะ
私だってこんな戦いは嫌よ。でもアスマ先生を知り尽くした私たちだからこそ、
เรียกมาทำเท่ไปงั้นแหละ รู้อยู่แล้วว่ามันไม่โจมตีเรียกมาอย่างนั้นแหละ
忍び連合の最小限にして止められる。
เดี๋ยวกูจัดการเองก็ได้เฮ้ย ชิโนะเป็นไงเฮ้ยแต่ชิโนะโจมตีนะฮะ แต่โจจิไม่โจมตี
おかげだ。
อุ้ยเฮียท่าหลบเราหมดแล้วนี่ว่า ฟุบฟุบหลบ เงาฮุบหลบได้เหมือนกัน หนีไว้วะ กันได้ กับดัก
影寄せの術。そこがてめえの墓穴だ。
เรียบร้อย ลาก่อน โอ้ยังไม่ตายอีกวะ
終わりにしようぜ、アスマ。
ชิโนะจัดการ
ダメだ。
ทำไมไม่มาจัดการเราโจจินี่เตะให้ดูเลย เรียบร้อยฮะ
ダメだ。この程度じゃまだ封印することはできねえ。
เมื่อนายมาจัดการเดี๋ยวเราก็จัดการเองนะฮะ เรียบร้อย บวกกันต่อเนื่องนะครับ2 part ติด3แล้วดินั่นรวม part ก่อนหน้าอีก บวกกันรัวฮะน่าจะใกล้จบละภาคนี้ ดำเนินมาถึง13 part แล้วนะฮะ ก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละผมคิดว่า ทีม5มาเจอกันแบบนี้
やるなと言いたいところだが。
ทำได้ดีมาก
くそ、まだ浅いか。
โจจิแม่งไม่กล้าลงมือนะครับก็เข้าใจได้แหละ
すぐに復活しやがる。
ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าไม่ใช่
やっぱり私たちだけの力じゃ。
ชีวิตจริงก็คือเขาตายไปแล้วก็ตามนะฮะ
ジョージ。
โจจิแม่งไม่มีกระใจจะสู้เลยนะฮะเขาเป็นอาจารย์
お前が真に守るべき。
ข้ามแม่งเลยไป สุดท้ายก็น่าจะผนึกอาจารย์ตัวเองไว้ได้นะครับ โจจิแม่งสู้ละ เน็ตเคมาสู้ทีหลังนะฮะ Time to Fire เป็นอีกร่างแล้วด้วยร่างผมตั้ง มาครับ
戦闘開始。
เน็ตเค ตอนเด็กนี่ว่า มาครับ อัดแม่งอัดอาจารย์เมื่อกี้ แค่ล้อเล่น เมื่อกี้ยืนนิ่งรอบนี้มาอัดครับ รอบนี้เอาจริง มาดิวะอาจารย์มาดิครับ ต่อยทีหน้าจอสั่น กลับมาลุก โนะปาระเบิดหลบได้ เดี๋ยวอาจารย์ โอ้โหกลัวจริงก็โดนอัดเหมือนกันครับมาดิอาจารย์ กันได้หมด เฮ้ยมีคาสิโนยังครับ เฮ้ย อัดไป ต่อยจนหน้าจอสั่น โอ้ต่อยไม่เลี้ยง นี่อาจารย์นะเฮ้ย
だが
โอ้ยอาจารย์ครับ ไม่ไว้หน้าผมเลยเรียบร้อยหายไปหลอดแล้วอ่ะ ผัดกันคนละหลอดผัดกันคนละหลอด อาจารย์แม่ง footwork ดีว่ะ footwork มันดีว่ะนะครับมี cutscene เตรียมกดครับ
分かってる。
เอาบีเรียบร้อย หาแยกเฮีย แยกจิต ใช้ล่างเซสึครับ อย่างนี้เอาบี้ปุ๊บปุ๊บหลบได้ อาจารย์มันก็โหดนะฮะ X Y B A โอเค X X โอ้โหเกือบไม่ทัน นะครับ โอ้โห footwork มันดี จะเจอลุม3ลุม1นี่ก็หนักอยู่นะครับ ระเบิด โห รุนแรงเหมือนกันนะฮะอาจารย์ไวๆวีโอเคเกือบไม่ทัน อะไรวะ มาแล้วคาถาขยายร่าง
これではかわしようがない。
นี่มันเกียร์3ลูฟี่ชัด
ナイスだ。
ๆหมัดยักษ์เฮ้ยโอ้โหมาใหญ่ทั้งตัวเลยนี่หว่าบีต่อยหน้าอาจารย์แหก
それさえありゃ、
ต่อยไม่เลี้ยงครับ
お前は誰よりも強い忍びだ。
ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าภูมิใจในตัวลูกศิษย์นะฮะ
今は誰よりも
ยังแอบมาซึ้งภาคนี้ด้วยอาซึมะ
自信満々のいい顔してやがる。
มีนึกย้อนมาเนี่ยไม่ย้อนว่ะ คืออาซึมะโดนต่อยกระเด็น เป็นการพ่ายแพ้ที่แฝงไปด้วยรอยยิ้มนะฮะ สุดยอดสุดยอดต่อยอาจารย์ติดกำแพงเลย
お別れだな、アスマ。
จบแล้วนะอาซึมะ ยิ้มนะครับ
鹿丸、
ชิกามารุอิโนะโจจิ
犬、そして、長次。
โอเค3คน
お前らにはもう何も言うことがない。
ผมว่าทีมนี้ก็มีบทเด่นเหมือนกันนะ
まさに完璧な猪鹿蝶だった。
เหมือนจะบทเด่นกว่าทีมของ ฮินาตะอีกอะผมว่า
アスマ。
アスマ先生。
อาจารย์อาซึมะ ถึงเวลาต้องผนึกแล้วมั้ง
ありがとう。
ขอบคุณนะครับ นี่มีนึกย้อน ขยี้เก่ง
よく頑張ったな。
จริงๆไม่น่าตายเลยว่ะผมว่าเสียดายนะฮะ แต่ก็มันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องที่ถูกขีดมาก่อนแล้วนะครับผนึกเรียบร้อย ยังดีที่ยังได้กลับมาเจอนะผมได้มาพูดคุยกันอีกสักนิด โอเค ให้ลูกศิษย์ได้เป็นคนผนึกไว้นะฮะ แรงเอว่ะใช้ได้ใช้ได้ ปลดล็อกเพียบ ยังอีก ยังอีก แถมอีก โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ เปิด part มาก็สนุกเลยนะฮะ ไม่รู้จะได้ดวลกับใครอีก เตรียมลุ้นเลยเนี่ย ผนึกอาจารย์ตัวเองเรียบร้อยนะผมท่ามกลางสงคราม เหมือนจะมีตัวพีคๆเกิดมาอีกหลายตัวอยู่นะฮะ ไม่ใช่เกิดมาดิชุบชีวิตขึ้นมาหลายคนอยู่
ジョージ。
จัดการอาจารย์เรียบร้อย
戦場を終わらせる。
เราไปหยุดสงครามนี้กันเถอะ
鹿丸。
ไปข้ามเลยครับ ไม่ไปดูละ กลับมาที่ ศูนย์ควบคุมเหมือนเดิม ศูนย์อำนวยการ
報告。海岸線の戦いにおいて
รายงานนะผม
忍び連合軍が奮闘。
น่าจะเป็นรายงานทีมโจจินะครับที่สามารถจัดการกับอาซึมะได้แล้วอ๋อข้าม
各部隊の協力もあり、敵数が大
<laughs> ดูทีละนิดละหน่อยพอนะฮะว่ามันกำลังอัปเดตอะไรกัน อันนี้เราผ่านไปได้แล้วครับผม ทีนี้ก็น่าจะผ่านครบทุกอันละ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเจอกับชายสวมหน้ากากแล้วนะผม ทีมของ อาซึมะ เอ้ยไม่ใช่อาซึมะดิ ทีมของ ชิกามารุกับไอหัวขาวจะมาเจอกันแล้วนะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้ เราเล่น part ที่แล้วนะฮะ สงครามครั้งยิ่งใหญ่นี้
貴様らに用はない。
ชายสวมหน้ากากครับผม หรือมาดาระนั่นเองเอื้อใช้คาถาเนตร เหล่านินจาแม่งล้มลงเลย เดินมาแบบชิวๆครับ แค่ไม่ต้องกระดิกมือ
用があるのはこれだけだ。
นี่มันไหที่ผนึกนี่ว่า อย่าบอกนะว่ามันจะปลดปล่อยออกมา
ただで渡す気はなしか。
พวกนินจาพยายามจะมาหยุดนะฮะ
いいだろう。ならこれをくれてやる。
มันได้เนตรสั่งสาระมาแล้วนี่แม่ง โหดขึ้นแน่ๆอัญเชิญ
口寄せの術。
อัญเชิญอะไรมาวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
なんだあれは。
ตัวโคตรใหญ่
でかすぎる。
เย็ดเข้นี่มัน10หางนี่วะ มันอัญเชิญมาตรงนี้เลยวะ
喜ぶがいい。こいつと遊べる機会はそう多くはない。
แล้วก็มีไหหนึ่งอันนะครับ ในไหคืออะไรวะน่ะ
行け、下道魔女。
ใช้คาถาเนตรอีกแล้ว พาตัวเองหนีไปนะครับ มันเป็นเทวรูปนอกรีตนะผม ถ้าจำไม่ผิดอันเนี้ย เขาเรียกว่าเทวรูปนอกรีต ได้สู้เปล่าเนี่ย โอ้โห โจจิสู้ด้วย มาเลยครับ ต้องใช้คาถาขยายร่างสู้เปล่าวะเนี่ย โอ้โห 1-1 เหยียดเข้มึงเอาเรื่องว่ะ โจจิ มาครับ สู้กับอาจารย์แล้วมาสู้กัน เทวรูปนอกรีตต่อ
やる。僕が止めてみせる。
ฉันจะหยุดมันไว้เอง มาครับ
ジョージ。
โฮจิ
超倍かな。
ขาขยายร่างขั้นสุดยอดเย็ดเท่ เรียกว่าแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมน มาครับ โอ้มีปีกติดมาด้วย โอ้โห โจจิภาคนี้แม่งเด่นนะวะออกมา เย็ดเคมีให้เลือกอีกแล้ว แน่นอนครับผมกูเอาฮีโร่พอละ
これ以上の侵攻を許すな。戦闘開始。
อย่ารีเจนเลย มาครับ มาลองดู
これ以上はやらせない。
เจอเหมือนกัน โอ้โหต่อยก่อนเปิดก่อน ได้เปรียบเฮ้ยต่อยกระเด็น อาจจะกะได้เอ้ยแสดงว่าใช้คาถาได้แต่เดินช้ามากเลยว่ะ ตั้งหลักก่อนชาร์จคาถาหมัดต่อยมัน ปาดาวกระจายได้ไหมอ๋อเป็นก้อนหินโยนโอเค ปาดาวกระจายนี่เป็นการโยนก้อนหินนะฮะ โยนก้อนหินไปอีกลูกนึงปาใส่มันไม่โดน ระยะมันไม่ไกลนะครับคาถา เสยคางต่อย อีกหมัดนึงคุยท้องมัน เหมือนมีเพื่อนนินจาช่วยนะฮะปาเขาเรียกอะไรเหมือนลูกไฟใส่มัน เอา หินไปแดกเฮ้ยเฮียไม่โดน เอาหินไปเฮียโยนไม่ถึง ป้องกันอ๋อระยะมันไม่ได้นะครับ ป้องกัน อุ้ยยังกันได้อยู่ ป้องกันอีกครั้งนึงอุ้ยเผื่อกันไม่อยู่อ่ะ ก้อนหินไปแดกเอาก้อนหินไปแดก พุ่งเข้าไป ป้องกัน มา เอื้อเสยค้าง เจอหมัดฮุก ไปครับรีบเข้าไป กดกระโดดคือการพุ่งไปข้างหน้านะครับกดบี ซ้ำแม่งเลยนี่ ไม่ตายเหรอ รีบซ้ำมัน ดูมันโดดหนีเทวรูปนอกเทวรูปอะไรเทวรูปนอกรีด ซ้ำครับผมต่อยไปที่ หน้าอกเสยไปที่ท้อง
もう少しで調査のおっちゃんが援軍に来る。
ไงละมึง
それまで持ちこたえるんだ。分かった。
นะครับรีบรอซ้ำ เข้าไปรอซ้ำ ไอ้เหี้ยมีคัสซีน มันเร่งอันติ ป้องกันไอ้เหี้ยกันไม่ทัน ตายหาละ โดนช็อต
โอทง
เฮ้ยใช้คาถา
サンドの術。
ช่วยหน่อย นั่นแหละหนีบมันไว้ สุดละมาสุดละรีบเข้าไป ซ้ำจังหวะนี้1 2 3เหี้ยมันโดดหลบ ก้อนหินไปแดก เอาก้อนหินไปแดกโอ้โหเหี้ยช้า เคลื่อนที่ช้ามากครับ โอ้โหโดนช็อตทีแม่งเรานิ่งเลยว่ะ โอ้ย เฮ้ยกันไม่ได้ละไม่ได้ละถ้ารับนี้ต่อไปผมว่า ลบ เฮ้ยหลบไอ้เหี้ยหลบทาง หาเรามันโกงละมันโกงละมันเริ่มเกรียนละ มึงมันเกรียน เราจะโจมตียังไงวะเนี่ย เข้าใกล้ไม่ได้เลยฮะ ไงดีวะเฮ้ยป้องกัน เฮ้ยมันไม่ถึงเสร็จกูดิ ระยะมึงไม่ถึงใช่ไหมเฮ้ยเลยสองหมัด เฮ้ยเดี๋ยวมันจะช็อตหรือเปล่า หลบตรงกลางพอดีเฮ้ยเหี้ยเกือบไป ทุบหลบ หลบมาครับใจเย็นเหี้ยโดนเกือบโดน หลบได้หลบได้โอเค มันหมดพลังนี่แหละต้องหลบแล้วก็ไปอัดมัน1 2หมัดที่3ซัดด้วยหมัดที่4เนี่ยต้องจังหวะนี้ มันนอน ก้อนหินไป คำรามแล้ว รอหลบรอหลบเฮ้ยหลบ หลบหลบ หลบแบบดิจิตอล อยู่ใกล้มันครับรอจังหวะที่มันใช้พลังจนหมดแล้วค่อยเข้าไป เริ่มจับทิศได้เสียเลือดไปซะเยอะ ฟุบหลบหลบ เลยไม่เข้าใกล้มึงหรอก มาดิมาดิ เฮ้ยพุ่งมาแล้วมันพุ่งมาแล้ว ปึ๊บใช้คาถาเพื่อนช่วย
サンドの術。
ป้องกันไว้ นี่แหละกูรอคอย ล้มลงละไปซ้ำไปซ้ำเข้าไป อัดตอนนี้แหละ2 3กดวีแล้วรัวอัดต่อยเข้าให้ เข้าที่หน้ากระเด็นครับ โหเกือบแพ้เหมือนกันนะเนี่ย ยังมีก็เปล่าโหมันมีอีกว่ะเตรียมกด ต้องมีกดแน่นอน เคตัวโคตรใหญ่ นึกว่าดูอุลตร้าแมนอยู่เฮ้ย หาย กดอะไร LB โอ้โหเกือบไม่ทัน เฮ้ย กันไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
すまん、遅くなった。
ขอโทษที่มาช้าเอ้ยพ่อเฮ้ย พ่อมานะฮะ
わしらで決めるぞ。
แกล้งลูกกูวายวาย ครับสนับสนุนพ่อหน่อย ขวาไอ้ซ้ายไอ้ขวาถูกแล้ว กดถูกนะแต่อ่านไม่ถูก มาครับ A A โอ้ยเกือบไม่ทันไอ้เหี้ยไอ้ขวาซ้ายถูก บนบน A บนบน A โอ้ยเหี้ยไม่ทันโดนเต็มเต็มเฮือเอาใหม่ เอาใหม่ A A ขวาซ้าย บนบน A โอเคไม่พลาดหลบได้หมด Y Y B B โอ้โห ประสานหมัดพ่อลูก
まともに戦える時を
เอาดิวะ
楽しみにしているぞ、長寿。
มึงรู้จักพ่อลูกโจจิหน่อย หมัดคู่เฮือ เจอเกียร์สามเข้าไป กระเด็นในมือ คือภูเขาทลาย หมดหลอดเลยครับเลือด ก็คือเทวรูปนอกรีด หายไปเลย โดนหมัดของพ่อลูกนะฮะ
逃げたか。
หมดแรง
父ちゃん。
พ่อครับ
よくやったぞ、長次。
ทำได้ดีมากโจจิ เย้สุดยอดได้รับชัยชนะแล้วนะฮะ พ่อลูกสุดยอดมาก คอมพลีทแล้วเรียบร้อย โอ้โหแรงดี <laughs> ดีนะไม่แพ้ ดีแล้วนะฮะ จัดว่าดี <laughs> คอยยังชั่วโอเคอยู่ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ แรงดี <laughs> ยังไงต่อ สู้กันโคตรเดือดเลยในทะเลทรายนะฮะ โจจิแม่ง part นี้หล่อสัสๆ ด้วยคาถาขยายร่างของเขานะ
やられたな、まさか。じき夜だ。
ยังไงต่อยังไงต่อ
わか
การร่วมมือของทุกแคว้นนะผมเหนื่อยล้ากันทุกคนอ่ะ โหจบ chapter ที่7แล้วนะครับผม เยี่ยมครับผมแล้วเจอกันใหม่ chapter หน้าสำหรับ chapter นี้สวัสดีครับผม
Soundstripe.